สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สิ้นนักประวัติศาสตร์ชื่อดัง สิ้นนักประวัติศาสตร์ชื่อดัง ดรวินัย พงศ์ศรีเพียร ลูกศิษย์แห่อาลัย สิ้นนักประวัติศาสตร์ชื่อดัง ดรวินัย พงศ์ศรีเพียร เจ้าของงานเขียน ล้านนามหาปกรณ์นำ วันที่ สิบสาม ตุลาคม มีรายงานว่า ดรวินัย พงศ์ศรีเพียร นักประวัติศาสตร์ชื่อดังของไทย เสียชีวิตแล้ว โดยชัยพงษ์สำเนียง อาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้โพสต์เฟซบุ๊กอาลัย โดยว่ากราบลาครูผู้สร้างแรงบันดาลใจไม่สิ้นสุดให้ศิษย์ อาจารย์วินัย พงศ์ศรีเพียร ได้เดินทางไกลแล้ว ปล.ขอเปลี่ยนเป็นรูปสุดท้ายที่ถ่ายกับอาจารย์ ตอนร่วมเขียนงาน ล้านนามหาปกรณ์นำ แวะไปหาอาจารย์ที่ชั้น หก ศูนย์ มนุษยวิทยา เมื่อ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ในช่วง ห้าเก้า เป็นต้นมา ได้ร่วมทำงานกับอาจารย์หลายชิ้น เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้กับอาจารย์ อาจารย์เป็นผู้ใหญ่ที่ใจกว้าง ซึ่งโดยนิสัยผมอย่างหนึ่ง คือชอบเถียง หรือถาม อาจารย์ก็จะตอบ เล่า และอธิบาย อย่างไม่เหนื่อยหน่าย ในช่วงหลังอาจารย์อยากทำงานสองเรื่องใหญ่ๆ คือ ล้านนากับสุโขทัย ซึ่งทั้งสองเรื่องอาจารย์ได้ทำเสร็จแล้ว อาจารย์คงหมดห่วง แม้มีหนังสือที่พวกเพื่อนมิตรทำให้อาจารย์ก็เสร็จแล้ว อาจารย์คงเดินทางอย่างรื่นรมในหนทางอีกฟากหนึ่ง ทั้งนี้ ดรวินัยสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี Southeast Asia Study เอส โอ เอ เอส University of London ปริญญาโท เอ็ม เอ Southeast Asia Study University of Hull และปริญญาเอก พี เอช ดี History University of Bristol เป็นอาจารย์คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร และเป็นเมธีวิจัยอาวุโส สกว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ